สวัสดีครับ ท่านมหาเศรษฐีทุกท่าน ถ้าเรา เลิกใช้โทรศัพท์ไม่ได้ วันนี้ จะทำให้เราสามารถมีรายได้ทุกวัน ทำให้เรามีอิสรภาพด้านการเงิน แต่ทุกอย่างต้องมีวิธี การเรียนรู้ สิ่งจำเป็นของมนุษย์ในวันนี้ตื่นเช้ามาทุกคน คว้าโทรศัพท์ เรียกว่าโทรศัพท์เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเราไปแล้ว แล้วเราใช้กันมาทั้งชีวิต เราเคยถามตัวเองบ้างไหมว่า เราจะเลิกใช้โทรศัพท์เมื่อไหร่ <laughs> ก็คงจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตายกันไปข้างหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเมื่อเราขาด ไม่ได้ เรา เอาเป็นว่าวันนี้เรามาประหยัดค่าโทรศัพท์ ที่ทุกคนใช้กันอยู่ ไม่ว่าจะเดือนละ 500 600 700 900 1,000 หรือ 2,000 เราใช้กันมาตลอด โดยที่ไม่เคยได้เงินกลับ ถ้าวันนี้ เรามีโปรดีๆ 4G 5G คือเน็ตสูงสุดไม่อั้น ไม่ลดสปีด โทรฟรีทุกเครือข่าย โดยเหมาจ่ายปีละ 2,090 บาท เฉลี่ยเดือนละ 175 บาท นี่เป็นส่วนหนึ่ง ในการประหยัดค่าโทรศัพท์ โปร VIP เป็นการจ่ายครั้งเดียว ใช้ไปเลยครับ 1 ปี ท่านคิดว่าการที่เรามาประหยัดค่าโทรศัพท์ แล้วเรายังมีรายได้อีก คุณลองคิดดูนะครับว่าที่เขาบอกว่าวันนี้ ธุระของทุกคน เป็นกิจการของเรา คุณว่าดีไหมครับ นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะฝากไว้ว่า ถ้าเราเลิกเล่นไม่ได้ เรามาศึกษาข้อมูล ธุรกิจแพลตฟอร์ม ITS ของบริษัท Top Up Tourist นะครับ โอเค ฝากคลิปนี้ไว้นะครับ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ